วันนี้เราจะมาซ่อมผิว NAND ที่มีความเสียหายนะครับ โดยเพจของจุดเชื่อมต่อเนี่ยมันมีการยึดติดกันเป็นแพนะครับ ทำให้เวลาเราทำการ rebond เนี่ยมันจะไหลวิ่งชนกัน หลังจากที่เก็บตะกั่วแล้วก็ใช้แผ่น stencil นะครับที่กัน ยู วี นะครับ มาปูพื้น ทา ยู วี บนเม็ด NAND แล้วก็จัดการวางแผ่นนะครับ แล้วกดให้เรียบ ด้วยเม็ด NAND ตัวนี้เนี่ยมีความเสียหายค่อนข้างเยอะ ผมเลยเลือก ยู วี ที่มีความแข็งแรง ข้อดีของมันเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเนี่ยเรียกได้ว่ากลับมาเหมือนเดิมเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือว่า stencil ที่เราใช้เนี่ยมันอาจจะทำงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนแผลที่มันรองรับไฟ ยู วี เนี่ยมันอาจจะทะลุไปถึงเนื้อของ กาว ยู วี หลังจากฉายกาว ยู วี ปุ๊บ แล้วกาวแห้งปุ๊บเนี่ยก็มาทำความสะอาดนะครับ ตัดแต่งเม็ดให้อยู่ในสภาพเดิม โดยการตัดเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นใบมีดที่คมๆหน่อยนะครับ กดลงไปตรงเนื้อนะครับ อย่าให้ไปโดนตรงขอบเม็ด NAND ถ้าเราไม่เคลียร์ขนาดมันให้เรียบร้อยเนี่ย มันก็จะส่งผลกับตอนที่เราเอาเข้าตัวแกงที่ใช้ทำเม็ด ถ้าเราสังเกตจากผิวมันเนี่ย ตัวรูของที่เราใช้ stencil กันเนี่ย มันจะค่อนข้างเล็ก เพราะว่า ยู วี เนี่ยมันได้ทะลุไปถึงตัวผิวกาวแล้ว ทีนี้เราก็มาทำการเปิดผิวของหน้าสัมผัส เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดเนี่ยรูมันจะเล็กไป เวลาที่เราทำการ rebond เนี่ย เม็ดมันก็จะไม่เกาะ โดยการทำเนี่ยเราก็ใช้ดอกเจียที่มีไซส์ขนาดพอๆกับตัวเม็ดมัน ก็ทำการจิ้มลงไป ทีนี้การจิ้มลงไปเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าความลึกของมันเนี่ยมันลึกมากไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าลึกมากไปเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ผิวมันเสียหายได้
Two thousand years later.
หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยก็เอามาเข้าตัว stencil ที่ทำเม็ดบอล ตัวตะกั่วที่ใช้เนี่ยจะใช้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม องศา เก็บตะกั่วให้เนียน ตัวนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เม็ดเราเนี่ยออกมาสวยด้วย เพราะว่าถ้ามันมีความไม่เท่ากันใน stencil เนี่ยมันจะส่งผลให้ตัวเม็ดเนี่ยมันมีขนาดที่ไม่เท่ากัน เวลาเราวางเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้ ตัวนี้ต้องระวังนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการวางเม็ด NAND นะครับ ก็เล็งไปตามด้านที่ถูก marking ไว้ แล้วก็วางให้ครบสองตัวนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ดี เอฟ ยู นะครับ เพื่อเขียนตัวซอฟต์แวร์เข้าไปในตัวเม็ด NAND นะครับดี
ตัวไฟล์
เอฟ ยู เนี่ย ถ้าเราโหลดมาไว้แล้วเนี่ย ก็จะทำงานได้ค่อนข้างเร็วหน่อย เพราะว่าถ้าเรากดอัพไปเลย restore ไปเลยเนี่ย มันจะมีระยะเวลาในการดาวน์โหลด ทีนี้มันก็จะส่งผลกับตัวอินเทอร์เน็ตของเราด้วย ส่วนมากเนี่ย ถ้าเกรดของการโหลดเนี่ย มันขยับไปเรื่อยๆ จนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ส่วนมากก็จะผ่านหมด เพราะว่าการ error เนี่ย ส่วนมากจะอยู่ในช่วงของประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
A few moments later.
หลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นเครื่องหมายเป็นรูปกุญแจ ตัวนี้ก็จะไปจัดการเรื่องตัว user อีกทีหนึ่ง